สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม AsymP Writer ครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Scenario กันนะครับอ่า Scenario จะเป็นแบบฟีเจอร์ของเกม The Sims นะครับ ที่มีตั้งแต่ใน base game เลยนะครับ ที่เอาไว้สำหรับแบบสำหรับคนที่เป็นแบบผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่แบบยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีแบบไว้ใช้ทำอะไร สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ จะได้แบบคุ้นเคยกับระบบและจะได้รู้ว่ารู้ถึงแบบ potential รู้ถึงความสามารถของเกมนี้นะครับ ก็มันจะมีแบบ Scenario หลายประเภทนะครับ อย่างเช่น Welcome Scenario นะครับ ที่มีแบบที่เป็น Challenge ที่เล่นง่ายๆนะครับ อย่างที่เห็นกันในแถบสีดำนะครับ แถบสีเทาตรงบริเวณแบบใต้ตัวใต้ตัวชื่อ Challenge นะครับ มันจะเขียนว่า The Beginner นะครับอ่ะเอ่อตัว Scenario นะครับ มันจะมีแบบหลายความระดับความยากนะครับ ก็มี Beginner เอย Easy Intermediate นะครับ รวมไปถึงระดับ Hard นะครับ Unlucky Chef นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ Hard เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Scenario นี้นะครับ Aliens Stole My Parents นะครับอ่า Teen needs to take care of the younger sibling after the parents and the family wallet have been abducted by aliens นะครับ มนุษย์ต่างดาวขโมยพ่อแม่เด็กสองคนไปเพื่ออะไรก่อนนะครับ Luckily the aliens were nice enough to leave a note นะครับ The parents will be returned to them once both of kids reach the grades and some stimulus นะครับ โอเค requirement ใน Scenario นี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง ซิมวัยรุ่น หนึ่ง ตัว ซิมเด็กวัยประถม หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ซิมที่เหลือ หนึ่งถึงหก ตัวก็ได้ที่เป็นวัยผู้ใหญ่หรือแก่กว่านั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเล่นเลยแล้วกันนะครับอ่ะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเล่นเป็น House School ไหนนะครับ ซึ่งเอ่อผมได้แบบผมได้เตรียม House School ที่มีอยู่ใน save game ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็กดที่ Setting นะครับตรงนี้ ในที่สุดก็มาถึงในล็อตนี้แล้วนะครับ Alien Stole My Parents นะครับ เออ You start a new challenge scenario นะครับ Check out the scenario panel to the left for more details นะครับ You can find more information about scenarios in lessons under the life mode category นะครับ โอเค จะเห็นอยู่ตรงด้านมุมบนซ้ายนะครับ มันจะมีแบบธงอยู่นะครับ อ่ะ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Alien Stole My Parents นะครับ อ่ะ ก็คือเป็นแบบ Event Scenario นะครับ อ่ะ ซึ่งแบบเราก็มีแบบหลาย task ที่จะต้องทำเหมือนกันนะครับ ก็คือ เอ่อ ต้องหาเงินให้ได้ หมื่นห้า หมื่นห้าเองเหรอ เฮ้ย ต้องทำให้ซิมวัยเด็กนะครับ มีเกรดผลการเรียนอยู่ในระดับ A นะครับ ให้ซิมวัยรุ่นมีผลการเรียนอยู่ในระดับ A เหมือนกันนะครับ โอเคอ่าแล้วก็ complete an aspiration with child sim นะครับ ก็คือให้ซิมวัยเด็กอะสามารถแบบเอ่อมีความประสบความสำเร็จในช่วงวัยของตัวเองนะครับ ซึ่งในครอบครัวนี้นะครับพอดีผมจะมีธีมอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่นกับครอบครัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความยากกับ challenge นี้นะครับอ่ะคนนี้นะครับเป็นพี่ชายคนโตนะครับของบ้านนี้นะครับอ่ะก็คือคุณ Thunder Starling นะครับ หรือคนที่ผมอาจจะขออนุญาตเรียกชื่อว่าน้องป้อมนะครับ เอ้ยเด็กอีกคนนึงนะครับ เด็กอีกคนนึงชื่อว่าชื่อว่า Blossom Starling นะครับ หรือที่ผมจะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นๆว่าน้องโต๊ะนะครับ จะบอกก่อนนะครับว่าน้องป้อมกับน้องโต๊ะนะครับ เป็นชื่อซิมที่ผมแบบหาที่ผมแบบตั้งขึ้นมาอย่างสมมุตินะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ เออ ถ้าชื่อทั้งสองคนอ่ะบังเอิญไปตรงกับชื่อของคนที่มีตัวตนอยู่จริงคนไหนนะครับ ก็บอกให้รู้ไว้เลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจผู้ชายใส่เสื้อคอเต่าที่ยืนอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับ คนนี้ก็แค่แบบเป็นซิมผู้ใหญ่ที่แบบผมสร้างขึ้นมาเล่นๆไปเฉยๆนะครับ เพื่อให้แบบบ้านหลังนี้มันสามารถมันสามารถสร้างลงพื้นที่ได้เฉยๆนะครับอ่ะเพราะว่ายังไงซะใน challenge นี้นะครับ เราเล่นแค่กับซิมที่เป็นวัยรุ่นกับซิมวัยเด็กนะครับอ่าอ่าก็ถือว่าผมให้เกียรติให้ถือว่าไหนๆก็ไหนๆก็คุณอ่ะก็มีความจำเป็นต่อการใช้ใน challenge นี้ในช่วงต้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตให้เกียรติในการแนะนำตัวคุณนะครับ ชื่อว่าคุณอซิมเพลสโฮเดอร์นะครับอ่ะโอเคอ่ะเรียบร้อยแล้ว คุณจะไปไหนก็ไปเลย จบธีมในการเล่น challenge นี้นะครับ ผมต้องการที่จะให้แบบทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่มีนิสัยรักในเสียงดนตรีนะครับ อ่ะนี่ก็คือคุณพี่ป้อมนะครับ พี่ป้อมของเรานะครับ ก็คือมีแบบ aspiration เป็น musical genius นะครับ น้องโต๊ะนะครับ น้องโต๊ะก็มีแบบ aspiration ในวัยเด็กก็คือเป็น creative genius นะครับ แล้วก็มีนิสัยที่เป็นแบบ music lover ด้วยนะครับ ผมจะให้ challenge นะว่าทั้งสองคนอ่ะจะต้องแบบเรียนได้ผลการเรียนที่ดี ในขณะที่แบบตัวทั้งสองคนอ่ะจะต้องแบบสานต่อความฝันในการเป็นในเส้นทางสายนักดนตรีนะครับ อ่า ทั้งสองทั้งสองคนจะเป็นแบบพี่น้องที่เล่นดนตรีไปที่ที่จะไปตระเวนเล่นดนตรีตามที่ต่างๆนะครับ ในเลาส์ในบาร์ต่างๆ ของเมืองของของในเกม The Sims นะครับ เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงตัวครอบครัวของตัวเองเพื่อให้ได้เงินอย่างน้อยหมื่นห้าพันนะครับ มันเป็นอะไรที่แอบหาทำอยู่นะครับเนี่ยเออ เริ่มแรกนะครับ ดูที่ความต้องการของเด็กก่อนนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ดีอยู่นะครับอ่ะ อ๋อ แล้วก็ตัวเงินนะครับเงินตอนนี้ก็คือมีอยู่ห้าร้อยนะครับอ่ะนี่ก็คือพื้นที่บ้านนะครับ บ้านก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะด้วยงบ ด้วยงบที่มีจำกัดอยู่แค่ห้าร้อย Simoleon นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะจะต้องใช้สอยอย่างประหยัดนิดนึงนะครับ ในการสร้างบ้านนะครับ เออ ลืลืมบอกไปเลยนะครับ ว่าผมแบบเพิ่งไปสอยแพ็คแพ็คเสริม เกือบหมดหน้าตักอ่ะโอ้โหเออ จ่ายไปทีนึงก็คือจ่ายไปเป็นแบบพัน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 อ่ะเออ เดี๋ยวสร้างหลังคาคุมกลาหัวสองพี่น้องหน่อยนะครับอ่ะ flat square นะครับอ่ะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปสร้างหลังคานะครับ สร้างหลังคาโอเค คือด้วยความที่ว่าในที่นี่มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เราจะต้องแบบก่อนที่เราจะหาสิ่งของมาดูแลความต้องการของซิมนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีแบบของที่สามารถเพิ่ม ที่มีความสามารถในการสร้างรายได้สร้าง skill ให้กับซิมพวกนี้นะครับอ่ะคือด้วยความที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นแบบพี่สองพี่น้องสายทางนักดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะจำเป็นจะต้องมีนี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอเคเออช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะครับ หาสิ่งที่ทำให้ซิมมันไม่ตุยก่อนนะครับ โอเค ก็ใช้นี่นะครับ always has a snack bag นะครับ เอามาวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะครับ คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นช่วงที่มันกำลังจะอัปเดต patch ใหม่หรือเปล่านะครับ เกมมันก็แอบจะ bug ไปนิดนึงนะครับ ก็น้องโต๊ะเป็นอะไรครับ I can't เฮ้ย What if Blossom become a failure? What if everyone thinks he already is? ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคือจะบอกว่าผมเห็นอนาคตของน้องนะครับ น้องมีน้องก็คือเป็นเด็กที่ จะประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาอะไรมาพูดไว้เนี่ยเออเดี๋ยว คือตอนนี้ด้วยความที่ว่าเงินทุนยังขาดนะครับแล้วเราเรายังขาดอุปกรณ์ในการแบบในการหาตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปอาศัย อุปกรณ์จากที่อื่นก่อนนะครับ The Solar Flare นะครับ น้องน้องโต๊ะกับน้องป้อมไปด้วยกันทั้งสองคนนะครับอ่ะ โอเค มาถึงแล้วนะครับอ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับ ทุกคนไปฝึก skill กันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ ให้น้องป้อมมาฝึกกีตาร์ก่อนนะครับอ่ะ นี่นะครับอ่ะ please นะครับน้องน้องโต๊ะนะครับ ถ้าเกิดว่ายังโตพอที่จะเล่นไม่ได้นะครับ ก็นั่งทำการบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ดู homework นะครับ ก็ฝึกกีตาร์กันก่อนนะครับ ซึ่งแบบ ไม่ต้องห่วงนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวถ้าเกิดฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวน้องป้อมนะครับ เดี๋ยวน้องป้อมจะเก่งขึ้นเองนะครับ ในการแบบเล่นเล่นกีตาร์นะครับ ริชนีโช อะไรครับ คุณจะมาคุณจะมาแย่งซีนทำไมครับเนี่ยหยุดเลยหยุดเลยนะครับ คุณอย่าไปแย่งซีน อย่าไปแย่งซีนน้องป้อมที่อนาคตในสายทางการเป็นนักดนตรียังก้าวไกลอยู่นะครับนะเออแล้วน้องโต๊ะไปไหนเนี่ย น้องโต๊ะมา มาทำการบ้านอยู่แบบคือนั่งชมวิวทะเลทรายดู ทำการบ้านอยู่แบบเนี้ยโอ้โหอ่าน้องป้อมนะครับ acquire the guitar skill นะครับโอเค แล้วก็น้องป้อมก็ acquire entrepreneur skill ด้วยนะครับอ่า on the road to fame นะครับเออคือค่าชื่อเสียงนะครับ ค่าชื่อเสียงหรือค่า fame นะครับ มันจะเป็นแบบค่าที่มันมากับแพ็ค get famous นะครับอ่าก็คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะทำตัวให้เป็นแบบจุดสนใจมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีชื่อเสียงมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งแบบการที่แบบเราเล่นกีตาร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับอ่า homework complete นะครับโอเค เก่งมากเลยครับ น้องโต๊ะนะครับ น้องโต๊ะอ่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรที่น้องโต๊ะสามารถทำได้บ้างนะครับ เนี่ยเออ practice singing นะครับเออน้องโต๊ะถ้าเกิดว่าน้องโต๊ะเล่นกีตาร์ไม่ได้ก็มาก็ก็มาร้องเพลงก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เออ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องโต๊ะค่อยๆร้องนะครับ เดี๋ยวร้องฝึกร้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเก่งขึ้นเองนะครับ อะไรครับเนี่ย แปลเนิร์ฟนะครับ from badly play music นะครับ ก็ทนฟังพี่ชายของคุณ ฝึกเล่นกีตาร์ก่อนนะครับ การที่เราจะเล่นดนตรีเก่งให้ได้นะครับอ่าเราจะต้องผ่านจุดที่เราเล่นดนตรีแย่ๆมาก่อนนะครับ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ เพื่อสะสมความสามารถการขยับเครื่องไม้เครื่องมือ การขยับกล้ามเนื้อนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับอ่า acquire singing skill นะครับ น้องโต๊ะนะครับ น้องโต๊ะเออ acquire creativity skill เออ ก็ด้วยความที่ว่าน้องโต๊ะยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเออ skill มันก็จะได้ skill เด็ก เพิ่มมาด้วยนะครับอ่ะคือยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ ซิมก็จะได้แบบทิปเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เท่านี้เออ Singing is terrible นะครับ เอ้ยอย่านะครับ คุณคุณต้องหากินด้วยการร้องเพลงนะครับอ่ะ คุณจะไม่ชอบร้องการร้องเพลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ใน aspiration ของน้องโต๊ะนะครับ อ่า ก็เป็น creative genius นะครับ Active level three creativity skill นะครับ อ่า และต่อไปก็ play pretend in tree house นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปหาต้นบ้านต้นไม้จากไหนก่อนนะครับ เนี่ย เออ ลืมลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยนะครับ อ่ะ รีบหาเงินนะครับ รีบหาเงินนะครับ อ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งคิดที่จะไปวอกแวกทำอะไรทั้งนั้นนะครับ หาเงินให้ได้ก่อนนะครับ จะได้แบบจะได้เอาเงินมาจุนเจือความฝันของน้องทั้งสองคนนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดไม่มีเงินนะครับ มันจะไม่สามารถแบบเราจะไม่สามารถสร้างฝันให้เป็นจริงได้นะครับ ในโลกที่เป็นไปด้วยทุนนิยมนะครับ น้องโต๊ะร้องเพลงเลเวลสองแล้วนะครับ อ่ะ Musical insecurity นะครับ It's hard to improve your musical ability when you are playing irritates everyone around you นะครับ เออ ก็ไม่ต้องไปอายนะครับ เออ เล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรให้มันแบบเป็นอิสระไปเลยนะครับ เออ ถึงแม้ ถึงแม้เสียงร้องของคุณเสียงดนกีตาร์ของคุณมันยังไม่ได้ดีนะครับ ก็ก็ช่างมันไปเลยนะครับ ก็ให้มันเป็นภาระของคนอื่นไปแล้วกันนะครับ น้องป้อมได้กีตาร์เลเวลสามแล้วนะครับ อ่า Creativity Skill level ห้าแล้ว เออ โอเค น้องโต๊ะครับ น้องโต๊ะพักก่อนดีกว่านะครับ อ่าไป ไป ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อ่าคือการร้องเพลงนะครับ เราจะต้องแบบมีการขยับกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าปวด ถ้าเกิดว่าปวดชิงช่องอยู่นะครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ และทำให้เสียงร้องออกมามันผิดเพี้ยน นะครับ เออ ลิฟนะครับ โอ้โห for missing Tomarani culture เฮ้ย คุณยังมีเวลาที่จะมาหาแบบมาถามหาวัฒนธรรมท้องถิ่นของคุณเหรอครับเนี่ย เออ คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังไม่ยังหาเงินไม่ได้ถึงพันหนึ่งพัน Simoleon นะครับ คุณก็จะไม่มีวันที่จะได้กลับบ้านเกิดคุณนะครับ เออคุณคุณป้อมนะครับ คุณป้อม น้องโต๊ะเริ่มหิวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปตรงนี้นะครับ คุณช่วยคุณช่วยอยู่ประจำโต๊ะ mixing หน่อยนะครับ ตรง mixology คุณมีเนว่าชามนะครับ เออ อ๋อ โอเค คือจะต้องเป็นแบบซิมวัย teen ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถหยิบ ถึงว่าขออาหารได้นะครับ โอเค North Haven Hobby Meet Up นะครับ อ่ะ จะบอกว่าผมเพิ่งแบบซื้อแพ็ค His Business and Hobby มานะครับ เออลืมแบบนี้ก็คือแบบน่าจะเข้าทางเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีแบบเปียโนอีเวนต์อยู่ที่ North Haven นะครับ อ่ะ เฮ้ย น้องโต๊ะ น้องโต๊ะ น้องโต๊ะไปคุยอะไรกับนักผสมเครื่องดื่มครับเนี่ย คุณยังเด็กเกินกว่าที่จะดื่มนะครับ เออ น้องโต๊ะ North Haven นะครับ อ่ะ เป็นเมืองใหม่ที่มากับแพ็ค Business and Hobby นะครับ โอเค มาแล้วนะครับว่าแต่ไอ้ตรงแบบจุดงานอีเวนต์ อ่ะ นี่ไง เออ Meet up information นะครับ อ่ะ เราดูนี่นะครับ เรา Spotlight Star นะครับ Facilities will provide microphone, piano and a cooler for diet refreshment นะครับ มันจะเป็นทุกวันศุกร์นะครับ กับทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงถึง เอ่อ เวลาหกโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นี่หว่า เออ วันอาทิตย์ที่ Everstat นะครับ โอเค Travel to Meet Up นะครับ คือเครื่องดนตรีชนิดเดียวที่เด็กสามารถเล่นได้นะครับ ก็คือเปียโนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะ เราไปหาเปียโนให้น้องโต๊ะเล่นก่อนดีกว่านะครับ เออ เดี๋ยว คุณเบอร์นิสโรเบลส์เออ ออกไปนะครับ ออกไปออกไป เออ ตรงมาเลยนี่ introduction นะครับ อ่ะ คือขอพื้นที่สำหรับการฝึกความสามารถน้องหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ป้อมมาด้วยแล้วกันนะครับ แล้วกันนะครับ อ่ะ Bing Thunder Starting Here นะครับ อ่ะ นี่ไง เออ มาตกปลานะครับ อ่ะ Clean the canal นะครับ ตกปลาก่อนดีกว่านะครับ เออ คือไม่ไม่ต้องสนเรื่องความสะอาดของบ้านเมืองนะครับ บ้านเมืองจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นไปนะครับ อ่ะ ก็เราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ อ่ะ น้องโต๊ะนะครับ น้องโต๊ะ อ่ะ มาหยิบของจาก cooler นี้แล้วกันนะครับ Have a quick meal นะครับ Add granola นะครับ อ่ะ เออ หยิบแกรโนล่ามาฟรีๆเลยนะครับ เมืองนอร์ทฮาเวนนะครับมันก็น่าจะเป็นแบบเมืองที่แบบรัฐสวัสดิการดีโคตรๆเลยนะครับ เนี่ยมันมีแบบมี cooler ฟรีๆให้ทุกคนนะสำหรับมากินกันได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่คุณจะออกจากโต๊ะสักทีเนี้เออ คุณเบอร์นิส เออ น้องป้อม acquire fishing skill นะครับอ่ะ โอเค สวัสดีครับ คุณคุณน้าเบอร์นิสนะครับ ออกจากโต๊ะที เออ Ask for turn เออ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม อะ ได้เลยใช่ไหม practice เออ น้องโต๊ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่นอนครับน้องโต๊ะน้องโต๊ะเออ น้องป้อมจับปลาซิวได้นะครับ เออ ก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค น้องโต๊ะ acquire piano skill นะครับ อ่า อ่ะจับได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ปลาซิวอีกตัวหนึ่งเออ แล้วแล้วแล้วประเด็นคือแบบน้อง น้องโต๊ะเล่นเปียโนอยู่กลางสายฝนแบบนี้แล้วไม่มีใครจ่ายทิปให้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห คือจะบอกว่าการเล่นเปียโนนะครับ เราจำเป็นต้องใช้พลังงานในการเล่นเปียโนนะครับ เออ มันไม่ใช่ว่าจะเล่นฟรีๆนะครับ คืออย่างน้อยก็ช่วยแบบมีคอมช่วยหา compensation ให้น้องหน่อยนะครับ เออ น้องป้อมได้ปลาทองนะครับ เออห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้ว พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เออ ไม่ คือว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยจะต้องไปโรงเรียนนะครับ อ่ะ คือถ้าเกิดว่าพักผ่อนไม่เพียงพออ่ะ น้องก็คือแบบจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเรา อย่างน้อยก็ขอนี้หน่อยแล้วกันนะครับ The Cozy Camper Sleeping Bag นะครับสองเตียงไปก่อน เออ น้องป้อมน้องน้องป้อมนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็น้องโต๊ะก็นอนตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค นอนครับ นอน เก็บแรงไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะครับ น้องป้อม เออ ลืมลืมลืมให้น้องป้อมทำการบ้าน เออทำการบ้านก่อน เออ ดู homework นะครับ เออ แล้วน้องโต๊ะนะครับ น้องโต๊ะ กินข้าวนะครับ กินข้าว เออ เราต้องรีบจัดการตัวเองก่อนที่จะไปโรงเรียนสายนะครับ อ่ะ School for น้องป้อม start in about an hour นะครับ เออ School for น้องโต๊ะ start in about an hour เหมือนกันนะครับ คุณป้อมครับ คุณป้อมทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคุยกับน้อง อย่าเพิ่งคุยกับน้องทำการบ้านก่อน You have a sim about to go to class. Would you care to join him? ขึ้นไหนๆมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็ไปโรงเรียนด้วยเลยแล้วกันนะครับ กับน้องป้อมนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ โรงเรียน High School Day เออ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยครับเนี่ย แล้ววันแรกที่มาเรียนก็คือฝนตกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เออ แล้วก็โรงเรียนนี้นะครับ อ่า ก็ มันไม่ใช่โรงเรียนที่เป็น default ในเกมนะครับก็อย่างที่ผมแบบได้ทำได้ทำคนบ้าสร้างบ้าน อี พี สาม นะครับ อ่า ที่เป็นสร้างโรงเรียนรูปกระดูกต้นขานะครับ ที่บอกไว้ว่าตัวโรงเรียน default ของเกมนี้นะครับ มันค่อนข้างแบบใหญ่เกินตัวนะครับ ใหญ่โล่งเกินตัวแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะก็เราก็เลยอ่ะสร้างโรงเรียนที่มันแบบสามารถ utilize พื้นที่นอนๆได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่ะ เดินไปหาครูใหญ่ก่อนนะครับ อ่ะ ครูใหญ่เมย์เบรสคอตนะครับ อ่ะตรงมาเลยที่ interaction นะครับ อ่ะ น้องป้อมครับ ด้วยความที่โรงเรียนนี้อยู่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นน้องป้อมก็ช่วยรีบเดินหน่อยนะครับ เออใครเป็นคนสร้างโรงเรียนนี้ครับเนี่ย เดินวกวนวกวนแบบนี้เนี่ย สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหานะครับ เออ เฮ้ย ยินดีคือใครก่อนล่ะครับเนี่ย เดินออฟนีสคูลนะครับ อ่ะ ผู้ใหญ่ครับ โรงเรียนนี้มันดีกว่าโรงเรียนอื่นตรงไหนนะครับ ก็หรือว่ามันดีกว่าตรงที่ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเดียวที่สามารถเล่น gameplay ได้นะครับนะ เออ Welcome to Copperdale High School นะครับ Mister Starling นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือผมเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนี้ไปแล้วนะครับ ชื่อโรงเรียนนี้ ชื่อ Official ของโรงเรียนนี้ก็คือต้นขาวิทยานะครับ เอ่อ ต้นขาวิทยานะครับ คุณเอาอะไรมาตั้งชื่อโรงเรียนนี้เป็น Copperdale High School ก่อนนะครับนะ โอ้โห คือเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่แล้วมันแบบ คืองง งงครับ เออ แล้ว แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะเข้าเรียนครับเนี่ย เออ เออ นี่ เรา เรา เรามาซ้อม เออ ลืมไปเลยว่าผมมาตั้งของพวกนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ก็มาซ้อมดนตรีกันในโรงเรียนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เหลือเวลา สี่สิบ นาทีนะ แค่เดินจากชั้นสี่ไปชั้นหนึ่งอ่ะ คิดว่าไม่น่าทันแล้วแหละ ขึ้นไหนๆอ่ะ มันจะลงไปกินข้าวไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ก็จัดการสิ่งที่ทำได้ก่อนนะครับ ตอนที่อยู่บนชั้นสี่นะครับ อ่ะ ก็มันจะมีล็อกเกอร์นะครับ Claim locker ownership นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะครับ น้องป้อมก็ทนเรียนไปครับ ให้จบคาบนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทานข้าวนะครับ เออ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โรงเรียนที่นี่นะครับ เราฝึกให้เด็กอ่ะ อยู่ อยู่ติดพื้นติดดินนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เวลาเรียนอ่ะ เรา เราไม่จำเป็นต้องนั่งโต๊ะเรียนนะครับ เราเรียนบนพื้นเลยแล้วกันนะครับ เออ เออ โอเค เริ่มเรียนกันแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าแบบซ้อมหนีไฟนะมันก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาในแบบ ยู ไอ เลยนะครับ เนี่ย เออ แล้วคือซ้อมหนีไฟคือซ้อมหนีไฟยังไงอะก็คือเดินลงบันได เดินลงบันไดวนเป็นรูปงูแบบนี้ เออ แล้วนี้นะครับ ไปหาคนอื่นคุยกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะ สาย Data ใครไม่รู้ อ่ะ ตรงมาเลยที่ Introduction นะครับ อ่ะ Introduction to Action เออ ก็เชิญเลยนะครับ น้องป้อม แต่ชอบใครก็ เออแล้วแต่น้องเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินความชอบหรือรสนิยมของคุณอยู่แล้วนะครับนะ เออ เรารักไก่แบบนี้เลยไหมเนี่ย เออ Art for Cooking Mentoring เอาว่าฮาโจนะครับ โอ้โห ก็สามารถแบบขอให้คนรอบๆข้างอ่ะสมมติชื่อสอนให้นะครับ แต่ว่าอย่าพึ่งดิ เออ คือแบบหยิบชิปมากินก่อนนะครับ อ่ะ ก็คือลักไก่เดินเข้าไปในห้อง ห้องโรงอาหารโรงเรียนนะครับ เพื่อจะไปหยิบขนมปังมากินเลย เออ โรงเรียนมีข้าวฟรีกินนะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง คนที่ไปซื้อข้าวโรงเรียนกินนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนโง่นะครับ ไม่ ไม่ไม่รู้นะครับว่าเราสามารถไปแบบ access ของที่อยู่ในตู้เย็นโรงเรียนตรงนี้ด้วยได้นะครับอ่ะโอเคอ่ะกินเสร็จแล้วนะครับน้องป้อม รีบมาตรงนี้เลยนะครับอ่ะมาซ้อมกีตาร์ก่อนสักรอบหนึ่งนะครับอ่ะ practice โอเคครับมาแล้วนะครับน้องป้อมฝึกกีตาร์ก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าเรียนอีกทีนึงตอนบ่ายสองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวรอซ้อมไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแบบบ่ายสี่ห้าแล้วค่อยไปเข้าห้องเรียนก็ได้มันนั้นน่าจะทันอยู่มั้ง เออลืมไปเลยว่าห้องเรียนชั้นสี่เนี่ยเออน้องป้อมรีบขึ้นไปเรียน สายจนได้ แล้วพวกคุณมายืนอะไรตรงนี้ครับเนี่ยเฮ้ย กว่าจะมาถึงห้องเรียนเนี่ยก็ บ่ายสองห้าสิบห้า เพิ่งมาถึงห้องเรียนแล้วห้องเรียนโรงเรียนเลิกเรียบร้อยเลยเนี่ยอ่ะน้องป้อม is performing extremely disappointingly at school he better shape up นะครับเออรู้รู้อยู่แล้วนะครับเออ What's up with failing เออ น้องโต๊ะครับน้องโต๊ะมาโรงเรียนก็มามาโรงเรียนนี้ก่อนนะครับคือมาใช้ facility ของโรงเรียนนี้ไปก่อนเลยนะครับอ่ะโอเคน้องป้อมใช้อันนี้นะครับแล้วก็น้องโต๊ะก็ใช้อันนี้นะครับอ่ะมาแล้วก็น้องโต๊ะนะครับก็มาลักไก่หยิบของในตู้เย็นนี้นะครับอ่ะหยิบเอ่อซีเรียลนะครับหลังจากกินเสร็จแล้วก็ทำการบ้านกันนะครับ เออแล้วน้องโต๊ะก็มานั่งกินข้าวตรงนี้เนี่ย แล้ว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 จะแล้วจะกระดึบมานั่งทำการบ้านตรงนี้ทำไมก่อนนะครับเนี่ยนะคืออย่างกับว่าเศษซีเรียลมันตกตรงนี้แล้วมันทำการบ้านไม่ได้เงี้ยเหรอ อะไรเนี่ย เดี๋ยว ขโมยอาหารคนอื่นที่สั่งเหลือไว้เนี่ยนะครับเนี่ยโอ้โหก็ได้นะ โอเคพี่น้องทั้งสองคนก็กินอาหารด้วยกันนั่งดีๆหน่อยได้ไหมครับเนี่ยโอ้โหจะคุยทีแล้วหยิบอาหารจากโต๊ะหนึ่งมาวางอีกที่หนึ่ง เออ New Family Dynamic นะครับ Jokester นะครับ Would you describe the family dynamic between โต๊ะกับป้อม as being jokester นะครับเออเชิญเลยครับทั้งสองคนนะครับทั้งสองพี่น้องสายทางดนตรีนะครับจะต้องรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ในเชิงบวกนะครับ Homework complete นะครับโต๊ะทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับอ่ะส่วนน้องป้อมนะครับทำการบ้านให้เสร็จด้วยนะครับแล้วไหนๆก็ไหนๆนะครับน้องโต๊ะนะครับมา practice นะครับ practice piano relatively distant นะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณยังหาเงินไม่ได้ยังหาเงินมาไม่พอนะครับก็คุณก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะครับอยู่ในแบบ คุณก็ต้องอยู่ต่างเมืองจนกว่าที่จะหาเงินกลับไปเลี้ยงครอบครัวที่บ้านเก่าคุณได้นะครับ Homework complete เออ ไปที่อื่นดีกว่า มันมีเล้าไหนให้ไปเข้าอีกบ้างแล้วครับเนี่ยเออไหนดูดิ ลองไปที่ Blue Velvet นะครับไนท์คลับของเมือง Willow Creek นะครับอ่ะก็ทั้งน้องป้อมน้องโต๊ะสองพี่น้องนะครับก็ไปด้วยกันเลยทั้งคู่นะครับ อ่ะมาถึงแล้วนะครับ น้องโต๊ะน้องโต๊ะนะครับ practice นะครับอ่ะน้องป้อมนะครับ ไม่ต้องไปเศร้านะครับ ถ้าเศร้าก็ฝึกร้องเพลงนะครับอ่ะร้องเพลงระบายความเศร้าออกมานะครับอ่ะน้องป้อม acquire singing skill นะครับ เออ เออ น้องโต๊ะได้ piano skill level สองแล้วนะครับ เออ แล้วทิปก็ดีก็ได้ทิปราคาสูงขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยจากเดิมที่ได้สองนะครับ ก็ทิปก็มาเป็นสี่เหรียญแล้วนะครับอ่ะเส้นทางดนตรีมันลำบากนะครับ เออ ก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่ก็แต่ก็อย่าท้อนะครับทั้งสองคนนะครับ แล้วสักวันหนึ่งทั้งสองคนจะได้เป็นนักดนตรีในตำนานผู้ยิ่งใหญ่นะครับนะพูดกับว่าตัวเองรู้อนาคตของทั้งสองคนนั่นแหละเอออะไรครับเนี่ยคุณเมย์เพลสคอตอะไรครับเนี่ยโอ้โหครูใหญ่ก็คือมาสนับสนุนน้องที่มาเล่นดนตรีในมันจะดูแบบมันจะดูประหลาดไปไหมเนี่ยที่แบบที่ลูกศิษย์ของโรงเรียนของคุณน่ะมาร้องเพลงในไนท์คลับน่ะแบบนี้นะครับ คือครูใหญ่คนไหนเนี่ยเขาจะกล้าสนับสนุนเด็กที่แบบเอาเด็กๆที่แบบใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นขนาดนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของอาจารย์ใหญ่คนนี้นะครับ คุณเมย์เบสคอตนะครับที่เอ่อให้การสนับสนุนลูกศิษย์ของโรงเรียนของคุณ โดยที่แบบไม่ได้แบบไม่ได้ทำการเหยียดหรือไม่ได้มีมีการตีตาว่านะครับ ว่าเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กที่หากินกลางคืนนะครับอ่าก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของบ้านของเด็กทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เงินก็แทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ ก็ต้องขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ เข้าใจความเป็นอยู่ของเด็กทั้งสองคนด้วยด้วยนะครับ ว่าการใช้ชีวิตของทั้งสองคนนี้ก็คือแบบยังยังอยู่ในแบบภาวะตกระกำลำบากอยู่นะครับอ่าเฮ้ยตัวเหม็นแล้วตัวเหม็นแล้วโอเคน้องป้อมได้ skill level สองแล้วนะครับ singing เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว ไป Movers Shakers นะครับ ไป Community Fitness นะครับ ของเมือง Willow Creek ที่อยู่ติดข้างๆกันเลยนะครับ แบบนี้ เออ โอเคมาถึงแล้วนะครับ ไปครับไป ไปอาบน้ำทั้งคู่เลย Sing in shower นะครับ อ่ะไหนๆก็จะอาบน้ำแล้วก็ขอฝึก skill เพิ่มเติมให้ทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยกลับบ้านก่อนดีกว่า หืมเดี๋ยวนะ ทั้งสองคนมากินข้าวก่อนครับมากินข้าวก่อน เออ รีบกินแล้วก็รีบไปนอนนะครับ รู้รู้รู้อยู่แล้วครับว่าคุณหิว เออโอเคกินเสร็จแล้วก็รีบไปนอนซะ ว่าแต่ว่าบ้านต้นไม้ราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ย เออ เออ หรือว่าขอหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าคืออย่างน้อยก็ขอให้มันมีแบบ passive income ทางอื่นบ้างนะครับ เพราะว่าดูประเมินแล้วตอนนี้คือแบบแค่เส้นทางสายดนตรีอ่ะมันก็คงจะหาเลี้ยงชีพของเด็กทั้งสองคนนี้ไม่ทันแน่ๆนะเออ พันสองร้อยเออ คือตอนเนี้ยแค่แบบเงินทุนไว้สำหรับแบบการหากีตาร์มาให้คุณมามาให้น้องป้อมเล่นอ่ะก็ยังไม่มีเลยนะครับเออคือด้วยความที่ว่าค่าต้นบ้านต้นไม้มันแพงนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยน aspiration น้องหน่อยแล้วก็ดีกว่านะครับอ่ะเป็น artistic quality ดีกว่านะครับเออก็ activity table รู้สึกว่าราคาถูกกว่านะครับเออนี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเออราคาถูกกว่าจริงด้วย ค่อยรอให้แบบมีเงินทุนมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อบ้านต้นไม้ให้แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งละทิ้งความฝันตัวเองไปก่อนนะครับ รอให้มีเงินทุนมากกว่านี้ก่อน